อันนี้เริ่มต้นจูน EuropGAS นะ อันดับแรกก็มาหน้า นี้หน้าที่ 4นะครับ แล้วก็ เพิ่มกราฟ ไว้ก่อนล่วงหน้า
ครับ
สาเหตุที่เพิ่มกราฟก่อนล่วงหน้าเพราะ auto tune ทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแก๊สครับ
เข้าแก๊ส เข้าแก๊สแล้วทำไงต่อ
ครับก็
พูดด้วยพูดด้วยดังๆ
มา พอนี้เราเป็นการตั้งค่าโดยเราเองนะครับแต่เราต่อไปเราจะให้เครื่องเป็นตัวคำนวณให้ใหม่
เครื่อง
ก็จะได้กราฟที่ดีกว่านี้
โอเค ตอนแรกก็เราเซตเองตอนนี้เรามา ให้เครื่องช่วยก็คือไปที่ เขาเรียกอะไร cursor ตรงนั้นนะ
ปรับคำนวณครับ
คำนวณใช่ไหม โอเคคลิกเรียบร้อย
จะได้กราฟขึ้นมาใหม่
กราฟเขาก็จะเซตให้โอเคไหม
เครื่องก็จะเดินดีขึ้น
ครับและรอบเครื่องก็จะต่ำลงเดินเบาได้ดีขึ้น
เครื่องก็จะเดินดีขึ้น ตอนนี้จะเปิดโหลด
ก็คือไป ที่คำนวณตามภาพนั้นต่อไปจะทำอะไรต่อ
เปิดโหลดครับ เปิดไฟหน้า
จูนมีโหลดใช่ไหม
ครับ มีโหลดรอบเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง
มีโหลดดูเป็นไง
ตัวโปรแกรมก็จะชดเชยให้
เดี๋ยวเราจะให้คำนวณอีกทีนะครับ เดี๋ยวก็เครื่องคำนวณเสร็จแล้วครับ
โอเคตอนนี้ ก็เราใส่โหลดเข้าไป นะแล้วก็ เครื่อง เราไปคลิกที่คำนวณใช่ไหมอีกรอบนึงใช่ไหม
ครับ ครับผม
เพื่อให้ที่ โปรแกรมเขาเซตให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆนะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆของEuropGAS นะ เวอร์ชันอะไร EuropGAS
EG
เวอร์ชัน7.22
ไอ้นั่นเป็นโปรแกรมจูนอ่ะ กล่องมันอ่ะกล่องมันอ่ะ
EG 32 ครับ
กล่องมันนะคือ EG32 นะ
EG 32ครับ
ครับ
โอเค สั้นๆครับเอาไว้ ดูกันนะ
EG Advance 32
เอาไว้ดูเป็นเบื้องต้นนะโอเค